เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
ยี่สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปริชาแจ้งโรจน์จากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด สิบเก้า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
รวบแรงงาน สี่สิบสอง คนค่ะลักลอบข้ามแดนนะคะทางช่องทางธรรมชาติโกลกด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบแปด สั่งตรึงกำลังเข้มค่ะ ที่ริมแม่น้ำสุไหงโกลกแนวชายแดนไทยมาเลเซียบ้านปือเรงหมู่แปดตำบลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพันเอกเอกพลเลขนอกผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ลงพื้นที่เข้ารับตัวผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพิ่มจำนวน สี่สิบสอง คนค่ะหลังพบเป็นแรงงานไทยที่ทำงานในประเทศมาเลเซียซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และคาดว่าจะมีการเดินทางผ่านทางช่องทางดังกล่าวอย่างต่อเนื่องก่อนถึงเทศกาลฮารีรายอที่กำลังจะมาถึงประมาณก่อนปลายเดือนพฤษภาคมนี้โดยพันเอกเอกพลได้กำชับกำลังพลของกองร้อยทหารพรานเชิงรุก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ตรึงกำลังอย่างหนาแน่นรวมทั้งเพิ่มการลาดตระเวนอย่างเข้มข้นค่ะในช่วงก่อนเทศกาลฮารีรายอและกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลประชาชนเป็นไปตามระบบแม้จะเข้ามาแบบผิดกฎหมายหากแต่เป็นคนไทยโดยการดำเนินการให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายบ้านเมืองรวมทั้งนำตัวเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโรคไวรัสโควิด สิบเก้า พันเอกเอกพลกล่าวว่าปัจจุบันค่ะยังคงมีพี่น้องประชาชนคนไทยจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการเดินทางเข้าประเทศไทยและได้ลักลอบข้ามทางช่องทางธรรมชาติบางส่วนถูกหลอกค่ะว่าคิดว่าเสียค่าใช้จ่ายไปเป็นการเดินทางโดยถูกกฎหมายซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ได้จัดกำลังในการดูแลช่องทางธรรมชาติอย่างเต็มที่โดยได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ในการตรึงกำลังพร้อมลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องก่อนช่วงเทศกาลฮารีรายอเพื่อเป็นการดูแลป้องกันไม่ให้มีคนเดินทางเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายด้วยการลักลอบผ่านช่องทางธรรมชาติค่ะ รฟม.ค่ะขอความร่วมมือประชาชนผู้โดยสารปฏิบัติตามมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมวางแผนเดินทางช่วงเร่งด่วนเพื่อลดความแออัดค่ะ นายภัคพงศ์สิริกันทรามาสผู้ว่าการการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.กล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้มีมาตรการผ่อนคลายให้ประชาชนดำเนินการหรือทำกิจกรรมบางอย่างได้ตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา เนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศมีปริมาณลดลงอย่างต่อเนื่องนั้น ส่งผลให้ประชาชนเริ่มออกมาใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะกันมากขึ้น ในการนี้รฟม.และบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี อี เอ็ม จึงขอเน้นย้ำผู้โดยสารรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคลและสายฉลองรัชธรรมค่ะ โปรดให้ความร่วมมือในการรักษาระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing โดยเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยทางสุขอนามัยของคนทุกคน รฟม.และ บี อี เอ็ม ค่ะ ได้ดูแลและให้คำแนะนำผู้โดยสารในการปฏิบัติตามมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม เมื่อเข้าใช้บริการระบบรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาโดยตลอด ผู้โดยสารจะต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาที่ใช้บริการ รักษาระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เมตร และรอคิวเข้าใช้บริการตามลำดับ กรณีที่มีผู้โดยสารหนาแน่นในชั่วโมงเร่งด่วน เอ็ม อาร์ ที จะใช้มาตรการจำกัดจำนวนผู้เข้าใช้บริการในแต่ละคราวเป็น สาม ตอน ได้แก่ตอนที่ หนึ่ง ก่อนการขึ้นลงเข้าสู่ชั้นจำหน่ายบัตรโดยสาร ตอนที่ สอง ค่ะ ก่อนผ่านเข้าประตูจัดเก็บค่าโดยสารอัตโนมัติ ตอนที่ สาม ก่อนเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้า ทั้งนี้เพื่อให้คงมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมไว้ได้ และขอความร่วมมือผู้โดยสารวางแผนและเผื่อเวลาในการเดินทาง เพื่อหลีกเลี่ยงลดความแออัดในการเข้าใช้บริการรถไฟฟ้าค่ะ จบการเสนอข่าว ยี่สิบนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN